ฝนตกวันนี้ฝนตกออกไหนไม่ได้ ลุงติตำแหลก เอานี่เลย เป็นอาหารจานเดียวเลยวันนี้ ไข่เจียวราดข้าวเลยวันนี้ ไข่เจียวของลุงติจะแบบนี้นะครับ หอมพริกสด ซอย เอาแบบแซ่บๆเลย นี่ ใส่พริกเข้าไป นี่พริก ซอยพริกเลย เนี่ย เอาแบบนี้เลยใส่ไปในถ้วย อืม ก็เตาะไข่ไปเลย อืมสองใบ ราดข้าว เอาง่ายๆวันนี้อากาศอึมครึมฝนตก ทอดเลย วันนี้ ฝนตกออกไหนไม่ได้ก็ไข่เจียวแหละ ใส่พริกใส่หัวหอม ต้นหอม แบบแซ่บๆเลยวันนี้ ใส่ลงไป อืมกลับข้างเลย คว่ำเข้าให้นี่นะ หอมฉุยเลยครับเดี๋ยวราดข้าวเลยวันนี้ เลย นี่ นี่ไข่เจียวช่ำๆเลยครับ นี่ เป็นไงเช้านี้ไข่เจียวราดข้าวครับ ไปลุยกันเลย มากินกันเลยนี่ช่ำๆ จานด่วน มีไข่อย่างเดียวแหละไม่ต้องไปง้อ ใครเขาเลย นี่ นี่เลยครับ เนี่ย อืม จ้างข้าวบ้างลูก หืม ปูต้มจืดให้แล้วอ่ะ วุ้นเส้นอ่ะ ไข่เจียวมีพริก เนาะเพื่อน เจียวใส่พริก ใส่ต้นหอมหอมแดง ปรุงรสก็ตามใจชอบเลยชอบเค็มมากเค็มน้อยก็เอาตามสบาย ครับ อืม อืม ไข่เจียวสุดยอด อืม อืม อืม
อย่ายุ่ง
อืม อืม
อย่ายุ่ง
ฉ่ำๆมันมาก อืม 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 แค่นี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจัดการนี้ให้หมด ก่อน